นี่ก็เศรษฐกิจพอเพียงของตามงนะครับผม โอ้เปียกครับเปียกเปียกเปียกพี่น้องเปียกเปียก นี่ครับสวนตามงครับผมเศรษฐกิจเกินพอเพียงครับ นะครับปลอดสารพิษทุกอย่างครับปีกล้วยครับปีกล้วยพี่น้อง หลังโรงเรียนสมุยคมครับ หว่านแหปลาครับมาเสริมมาเดี๋ยวจัดการให้เอง เฮ้ยจิบจิบ ดูครับคู่หูใหม่ดูโอนะครับผม ใครเรียกมาครับวันนี้ทำไมถึงได้มาครับวันนี้ปิดเทอมแล้ว
มารับใบประกาศด้วยครับเลย
โอ้เราไปประกาศด้วยเจอแจ็คพอตพอดี
ใช่ครับ
จบไปยังนี่
จบแล้วครับจบแล้วครับ
เรียนที่ไหนครับ
อาจะไม่ได้ต่อครับ
อ๋อทำงานเลย
ทำงานเลยครับ
โอ้เสียดายมากครับแต่ว่าเขาเป็นคนขยันมากทำมาหากินเก่งนะคนนี้ครับผมตาเสริมครับตาเสริม มาดูตาปองต่อครับผม <laughs> อ่านี้นะครับแหนะครับเชือกอันนี้ก็คือกรณีที่มัน น้ำมันลึกมากครับเราต้องใช้ นะใช้เชือกช่วยนะครับน้ำมันลึกแต่อันนี้มันไม่น่าลึกนะครับ <laughs> มาดูครับผม
เท่าเข่าครับเท่าเข่า
นะครับอึ๊บ นี่ครับมาดูครับฝีมือครูปองครับผม เศรษฐกิจนะครับพอเพียงของตามงของเรานะครับผม นี่นะครับ มีแต่ปลาเยอะมากครับ โอเคครับผม ปุ๊บ โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ก็ไม่ได้ไปไล่ปลามาทางโน้นเลย เฮ้ยนิ่งจัง เกิน มันลงคิดตมหมดแล้ววะ เกินไปไม่โดนแล้วต้องไล่มา
เขาฝังกันหมดแล้วครับ
เออ ไม่มีแล้วนี่นิ่งเกิน เฮ้ยไม่ได้พูดเล่นนะ โอ้
ตะเพียนนี่
โอ้ตัวใหญ่เอาไหมนี่ ปล่อยนะ
เขาไม่ให้เขาไม่ให้ครับ
โอ้ไม่ให้ต้องปล่อยลงสระใหญ่เนาะ โอ้ฝีมือไม่ได้เลยครับไม่ได้เลย
ท้องแล้วนี่
ปล่อยนะครับ อ่ะปล่อยเข้าไปครับตัวใหญ่ ยังต้องไปไล่ เมื่อกี้พลาดครับผมได้ปลาตะเพียนตัวเดียว เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยทำไมเป็นเด็กนะครับที่บ้านเขาเรียกว่าบักคำแดงนะครับผมหากินเก่งมาก ตอนนี้ก็มีเขาโครงอยู่นะครับ อ่ะเอาใหม่ครับมาลองดูกันใหม่นะครับผม ไปเนี่ย มุมนี้แหละเดินโดนแน่ไม่โดนไม้ก็โดนขอน โอ้ยไม่ออก มันติด ใบไม้หรือเปล่า เฮ้ยของแท้ของแท้อ้าวเด้อโอ้ลึกนี่หว่า โอ้ตัวเก่าหรือเปล่าวะ เฮ้ย
ตะเพียนมาจ้ะ
ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่นั่นนี่
นี่จานดึงขึ้นมาก่อนเดี๋ยววานใหม่แล้วค่อยลงไป
ตะเพียนด้วยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะต้องปล่อยก่อน เฮ้ยหลุดแล้ว
ท่าสวยครับท่าสวย
หลุดเลย ว้าเปลี่ยนนี่หว่า <laughs> นี่ว่าลึก เอาเยอะ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
เพราะว่าปลาเพราะว่าปลาตื่นแล้วตอนนี้อาจารย์
ให้มันมันจะได้แข็งแรงไง เย้ ฝีมือ
ปลาหมอด้วยตัวหนึ่ง
ตัวเหรอ เออโอ้ได้หลายตัวครับ
เอ้าอาจารย์หลุดหลุดไหมน่ะ เกือบหลุดแล้วอาจารย์
เฮ้ย กระดุกกระดุกกระดุกฝีมือครับฝีมือ โอ้ตัวใหญ่มากครับพี่น้องสุดยอด เยี่ยมเลย เนี่ยฝีมือดำน้ำครับดำน้ำ
คุ้มไหมอาจารย์คุ้มไหม
คุ้มครับอันนี้คุ้มมีกำลังใจหน่อย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตบหัวให้มันดู การจับปลาดุกนี่ต้องระวังนะครับผมมันจะปวดมากครับ มันจะมีเหงียงครับเขาเรียกว่าเหงียง หลุดพอดีครับผม ขาวดอนเพราะว่าน้ำเรามัน มันออกสีดอนๆนะครับผม นะครับนิ่งๆครับเหมือนกับจับงูครับผม นี่ครับแค่นี้เองครับผม นี่ครับเขาเรียกว่าเหงียงครับเหงียงมันจะคมมากครับถ้าถูกแล้วปวดทรมานมากครับ สมัยเป็นเด็กนี่โดนมาแล้วครับผมนี่ครับฝีมือ ของตะมงฮะอุดมสมบูรณ์นะครับปลาบิกอุยนะครับผม เนื้อขาวนะครับเพราะว่าน้ำเรามันออก สีขุ่นๆขาวๆหนังเหนียวครับ
เนื้อขาวหนังเหนียวครับ
หว่านแหได้กระดูกอะ มีกระดูกสุนัขด้วยแหละครับหว่านแหดู หว่านแหอะไรมีกระดูกด้วยวะ เกิน
ของแท้อาจารย์
ของแท้ครับมีกระดูกด้วยครับ แอม ไม่ไหวอันนี้ต้อง อันนี้มันต้องอยู่โรงพยาบาลนะนี่
ทำไมครับ
มันเป็นปลาหมอ ปลาหมอต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับ ไม่น่ามาอยู่ในน้ำเลย นี่ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลไปรักษาคนป่วยได้ อ่ะ ดูทีเออโอ้โหเจออีกแล้วหน้าแข้ง นี่ปลาอยู่โรงพยาบาลอีกแล้ว
เจอหมออีกแล้วเจอหมออีกแล้ว
เจอคุณหมออีกแล้วครับผม น่าไปรักษาอยู่โรงพยาบาลได้แล้วไม่น่ามาอยู่ในน้ำเลยคุณหมอนี่
คุณหมอทางน้ำครับ
เออ โอ้ ไปละ
ไม่เคย
นี่ไง นี่นี่นี่ปลาตองใบไม้ด้วยนี่ นี่เต็มเลยนี่ปลาตอง
อ๋อ <laughs>
ปลาตองครับต้นมันอยู่นู่นครับบนต้นมัน อืม อืมโอเคใช้ได้ ลงไปน้ำไป ลงไปไหม
ไม่เอาดีกว่าอาจารย์
เราผ่านกีฬาอบตมาแล้วนะครับเรื่องแดดนี่ชิวๆครับสบายแล้ว นะครับเมื่อวานก็แดดร้อนวันนี้ก็ชิวๆครับ ปลาดุกใหญ่ครับผมเป้าหมายเรา โอ้โห โอ้โห พี่น้องลื่นเลย โอ้โห นี่ฝีมือ บอกแล้ว ฝีมือ เหลือทีละสองตัว แหเขาดีจริงครับพี่น้องดูครับหมานมากครับผม แหเขาดีจริง สบาย ได้ย่างปิ้งแล้วครับพี่น้อง โอ้โหลื่น
เอาอาจารย์
โอ้ มันลื่นมันลื่น เนี่ย โอ้มันลื่นมันลื่น แหเขาดีจริงครับหวานไงก็ได้ สุดยอด มันมันมันเดี๋ยวเที่ยงนี้แล้วครับเราได้กินกับส้มตำสบายแล้ว ทอดเลยครับพี่น้อง บีกอุยครับบีกอุย อ่า หอม ย่างบีกอุยครับผมหอม ไม่ไหว นิ่งมากเลยเป็นไรวะ โอ้รู้แล้ว ปลากบพี่น้อง ได้ปลากบครับปลากบ โอ้โห มีปลากบด้วย ฝีมือ ฝีมือเอาไหมนี่
แมวครับ
ปล่อยเนาะ แล้วเราจะปล่อยเขาไปที่อื่นนะครับเพราะว่าถ้าเอาลงน้ำอีกก็จะโดนเขาอีก นะครับให้มันร้องตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับเคยเห็นกบไหมครับผมพี่น้องงูจะโดดครับผมดูนะครับปิ้วปิ้วเฮ้ยไปดิลงไปอีกแล้ว ทุ่มทุนสร้างขนาดไหนครับ ไปไล่ปลาครับไปไล่ปลาถึงเอวเองครับผม คนให้กำลังใจด้วยครับผม <laughs> คุณทารา หลังโรงเรียนเราก็จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้นะครับผม พืชผักสวนครัวโรยกินได้ครับปลอดสารพิษครับพี่น้อง มีอีกากำลังหาขออาหารด้วยครับผม ท่านเสมกำลังจะลุยต่อครับ โอ้โหลื่นลื่น เดี๋ยวจะไล่ไปนะครับ กำลังไล่ปลาครับผม เอาไล่ปลาครับไล่ไล่ครับ อึ๊บ โอ้ มียางรถด้วย โอ้ย หวานไม่ออก โอ้สุดยอด น่าจะได้หลายตัวอยู่นะ ผมนี่ครับโอ้ดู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 จะเหลืออะไรทีนี้ ไม่เหลือสักตัวแล้วทีนี้ มีค้อนไม้ใหญ่ครับเดี๋ยวแค่ขาด โอ้จริงแล้วทีนี้ลื่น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 โอ้ตาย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  ลื่นอีกแล้วพี่น้องฝีมือครับฝีมือคุณสมปองหกตัวแล้วครับพี่น้อง ติดเลยติดไหม นี่เขย่าเขย่า ฮึบนี่หนวดขึ้นมาแล้วครับพี่น้องติดดู ตั้งหนึ่งตัวนะครับผมนี่ได้แล้วหนึ่งตัวหมานมากครับเสริม ดูผู้ชายถอดเสื้อครับเอาถอดแล้วก็ใส่ <laughs> ดูครับผู้ชายถอดเสื้อครับโอ้โหดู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 
มันร้อนอาจารย์มันร้อน มันร้อนอาจารย์ มันร้
ดูครับปลาหล่อมากเลย ร้อนสุดๆเลย นี่ร้องมีการร้องด้วยนะ ปึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่น้อง อืม หล่อมากเลยหุ่นนี้สุดยอดเลย อืมหมานครับหมาน ดูลีลาเขาครับ ดูหว่านแหเขานี่จะออกไหมดูดูหนึ่งสองสามปึ๊บ เอาอีกแล้ว โอ้มันต้องสะบัดแรงกว่านั้นอีกมันไปด้วยกันเลย ดูนี่จับเขย่านิดนึง อืม แอนแอนแอนนิ่งมากครับพี่น้องนิ่งมากกี่ตัวครับ ฝีมือ โอ้โห เจอผมเจอปลาขอนเยอะเลยครับผม เออนี่ครับปลาใหญ่ เจอแล้ว เออ เจอหมดครับ
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง โอ้โห ของแท้ที่นี่ โอ้โหมีอยู่ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องสงสัยมันออกจากขอนไม้ ได้เทียตัวเหมือนกัน สุดยอดเลยพี่น้อง อู้ เออเต็มเต็ม เต็มเต็มมันนิ่งจังวะออกแล้ววะ เฮ้กบเว้ย เฮ้ย ตกใจเว้ยเฮ้ย ฝีมือ ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นะครับ เขาเรียกว่าห้าวครับห้าวแหครับพี่น้อง ดูครับฝีมือครับ รูปหล่อมาก ไปกินย่างปลากันดีกว่าพี่น้อง นี่เขาเรียกว่าปลาโรงพยาบาลนะครับผม ปลาหมอครับปลาหมอ อ่า รูปหล่อมากครับตัวนี้ขาวนวล อุดมสมบูรณ์มากสวย นี่ครับดูผลงานครับผม ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ สิบกว่าตัวแล้ว ว้าวเจอแล้วบ่อนตัวหนึ่งกิน ไปไม่ไปไปไม่ไปรู้ไหมว่าเพราะอะไร ฮะ มันว่ายไปไม่ได้เพราะมือเรามันถึงพื้นครับผม แค่นี้ ล้างตัวแล้วได้ปลา สิบเจ็ดสิบแปดตัวครับปลาดุกโอเคครับผม เฮ้ย ไง ล้างตัวแล้ว อ้วน นึกว่าตัวเป็นดาราครับ โอ้ โอ้เหนื่อย โอเคแล้ววันนี้หาอยู่ให้กินได้กับท่านเสริมครับวันนี้โอเค
อยากกินผึ้ง
อ่าท่านเสริมเดี๋ยวจะพากินผึ้งต่อ เอาเสื้อเอ้ยไม่ใช่ท่านเสริมเอาปลาดุกไปไปแบ่งเอาไป ได้ยี่สิบกว่าตัวครับวันนี้โอเคแล้ว